อายุเข้าเลข 3 แล้วอะไรอะไรก็เสื่อมลง โดยเฉพาะคอลลาเจนใต้ผิวหนังเนี่ย ยิ่งมลภาวะช่วงนี้อากาศแปรปรวนมาก ไหนจะ PM 2.5 ไหนจะร้อน เดี๋ยวก็หนาว อู้ยอากาศแปรปรวนสุดๆ หน้าแม่เกดเนี่ยเห็นชัดเจนเลยล่ะค่ะ ว่าผิวแห้ง ริ้วรอยก็เริ่มมา เครียดสิคะแบบเนี้ย จนมาเจอ Trylagina เซรั่มคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ เขาเน้นเติมร่องลึก ให้ความชุ่มชื้นกับผิว ทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วย นี่แหละที่แม่เกดต้องการ
อื่นเลยขอแม่เกดแอบโชว์แพ็กเกจนิดนึง ส่วนตัวชอบมาก เพราะว่าแพ็กเกจเขาดีไซน์เรียบเรียบแต่ว่าดูดีอะ หรูหรา ดูสิ เห็นไหมน่าใช้จะตาย ดูดีมากของเขาพรีเมียมสุดๆค่ะ นอกจากนั้นเขายังมีช่องเก็บพายน้อยๆ ช่องเล็กๆช่องนี้น่ารักเชียวเห็นไหมล่ะ ปกติช่วงที่แม่เกดผิวแห้ง เวลาจะทาครีมอะไรก็จะซึมเข้าผิวยากมาก เหมือนผิวไม่ได้เปิดรับเลยอะทาไปปุ๊บก็อยู่ตรงนั้นอะ แต่พอได้ลองใช้ Trylagina เซรั่มครั้งแรกเนี่ย เนื้อสัมผัสเขาจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ แล้วก็บางเบา ซึมซับง่าย ใช้ครั้งแรกแล้วรู้สึกสบายผิวดีจัง ไม่หนักหน้าเลย ยิ่งเป็นคนที่ไม่ชอบทาอะไรหนักหนักหน้าอยู่แล้ว แม่เกดนี่ยิ่งปลื้มเลยล่ะค่ะ
แม่เกดใช้คู่กับกันแดดคอลลาเจนไตรลาจีน่าตัวนี้ค่ะ เป็นกันแดดที่กันแดดได้สูงถึง 50 พาบวกบวกเลยนะคะ SPF สูง แต่เนื้อบางเบามาก บางเบาขนาดไหนมาลองดูกันค่ะ หายไปแล้ว บางมากดูสิ แม่เกดได้ใช้ไตรลาจีน่าเซรั่มคอลลาเจนตัวนี้ และกันแดดคอลลาเจนตัวนี้ เช้าและก่อนนอนทุกวันอย่างต่อเนื่อง รู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวจากแห้งๆเนี่ยกลับมานุ่มชุ่มชื้นขึ้น และผิวที่เคยมีริ้วรอย หายไปด้วยนะ เรียกว่าคุ้มมากๆค่ะ ผิวหน้าสบายได้ผิวกระจ่างใสและริ้วรอยหายไปด้วย ที่สำคัญที่แม่เกดปลื้มมากๆ คือปกติแม่เกดเป็นคนผิวแพ้ง่าย ใช้อะไรไม่ค่อยได้ อันนี้คือไม่แพ้เลยจ้า ไม่มีอาการแพ้เลย ใครที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ลองใช้ดู เรียกว่าถ้าเป็นการให้คะแนน 2 ตัวนี้แม่เกดให้ 10 คะแนนเต็มเลยค่ะ เพราะว่าชอบมากๆ ไม่ต้องรอให้ผิวมีริ้วรอย เราก็ผิวสวยกันได้นะคะ แม่ๆทุกคนรีบจัดเลยค่ะ วันนี้แม่เกดขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แม่เกดด้วยนะ